สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ ต้มไก่บ้าน นัวๆ จ้า ได้ไก่บ้านมาค่ะ โตใหญ่ๆ ไซส์ 2 กิโลค่ะ พร้อมเครื่องในไก่นำเด้อค่ะ เฮาก็จัดการสับเป็นชิ้นๆ ค่ะ มื้อนี้สิสับชิ้นใหญ่แหน่เด้อค่ะ แล้วก็เตรียมหัวหอมพริกแห้งค่ะ สิเอาลงไปคั่วในน้ำมันเด้อค่ะ อันนี้สิเป็นสูตรของข้อยเด้อ ข้อยสิคั่วในน้ำมันซะก่อน คั่วให้หอมๆ เลยค่ะ การคั่วแบบนี้สิเฮ็ดให้น้ำซุปของต้มไก่เฮานี่หอมขึ้นเด้อค่ะ บางคนเพิ่นอาจสิเอาไปทอดใส่ทีหลังเด้อค่ะ แต่ข้อยสิคั่วไปก่อนเลย แล้วก็เติมน้ำค่ะ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดเด้อค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องค่ะ ที่สิใส่ในต้มของเฮาก็มีตะไคร้ค่ะ ข่าเนาะค่ะ แล้วก็บักเขือเทศ ก็หั่นข่าเป็นแว่นๆ เด้อค่ะ แล้วก็ซอยตะไคร้ค่ะ ไผสิทุบใส่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็บักเขือเทศก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ทุกอย่างก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการเลยเด้อค่ะ เตรียมเอาไว้ใส่ในต้มเฮาค่ะ ก็อวยไปเบิ่งหม้อต้มเด้อค่ะบัดนี้ น้ำก็เดือดพอดีค่ะ กะใส่ข่าตะไคร้ค่ะ ของเฮาลงไปนะคะ ในน้ำเดือดค่ะ ต้มให้ออกกลิ่นหอมเด้อค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปจักหน่อยค่ะ บัดนี้พอน้ำเดือด เครื่องสมุนไพรออกกลิ่นหอมแล้ว เฮาก็เอาไก่ลงใส่ค่ะ เอาวางเรียงในน้ำขลุกขลิกของเฮาเลยเด้อค่ะ ถ้าต้มใส่แบบนี้สิบ่มีกลิ่นคาวเด้อค่ะ ลืมบอกไปเนาะว่าไก่นั่นเฮาก็ล้างน้ำเกลือออกนำเด้อค่ะ ก็ท่าให้ไก่สุกเองเด้อค่ะ บ่ต้องคนค่ะ แล้วก็บ่ต้องปิดฝา บัดนี้ก็มาเตรียมค่ะ ใบผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หม้อต้มไก่เฮานะคะ ก็ค่อยๆ กลับด้านไก่ค่ะ ให้เพิ่นสุกทั้งสองด้าน สุกทั่วถึงกันทุกชิ้นเนาะค่ะ ต้มต่อสักพักค่ะ ให้ไก่เพิ่นสุกนะคะ ไก่เริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำลงจักสองถ้วยค่ะ บาดนี้เฮาก็สิต้มต่อเด้อค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ต้มต่อประมาณครึ่งชั่วโมง สิมาตำแจ่วกันค่ะ มีพริก หัวหอม กระเทียมค่ะ เอาลงไปคั่วค่ะ คั่วให้หอมๆ เลยค่ะ ให้ออกมีสีไหม้นิดๆ นะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ บัดนี้ก็สิเอาลงตำค่ะ เอาทั้งเบิดที่คั่วแล้วลงใส่ครกเลย แล้วก็เติมเกลือ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ปรุงไปพร้อมเลยค่ะ แล้วก็ตำไปพร้อมกันเลย ตำให้ละเอียดเด้อค่ะ ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงเฮา พอตำพริก ตำหอม ตำกระเทียมละเอียดแล้ว เฮาก็สิใส่ปลาร้าสับลงไปค่ะ เฮ็ดเป็นแจ่วปลาร้านัวๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ ใส่ปลาร้าแล้วก็บ่ต้องปรุงหยังเด้อค่ะ เพราะปลาร้าเพิ่นก็มีความเค็มแล้วเนาะค่ะ กลิ่นก็หอมนัวขนาดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ตำแบบง่ายๆ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แจ่วปลาร้านัวๆ ของเฮา หน้าตาสีสันกลิ่นนะคะ หอมหวนชวนรับประทานค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งหม้อต้มไก่ค่ะ ไก่ก็สุกเปื่อยนิ่มแล้วเด้อค่ะ เฮาก็สิใส่บักเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลากับรสดีเด้อค่ะ ไผบ่ใส่ก็ได้ค่ะ คือจั่งว่าค่ะ ปรุงตามเฮามักเลย เครื่องปรุงเฮามักหยังเฮาก็ใส่แนวนั้นล่ะค่ะ ก็ต้มต่อจักหน่อยค่ะ ต้มต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้บักเขือเทศอันเพิ่นนิ่มค่ะ แล้วก็ออกรสเปรี้ยวออกมา กลิ่นก็หอมคือกันค่ะ หอมเครื่องสมุนไพร จากนั้นเฮาก็ใส่ใบอีตู่กับต้นหอมค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ต้มไก่บ้านเฮาพร้อมแซ่บแล้วจ้า หน้าตาเป็นตากินบ่ค่ะ หั่นสีตอนใหญ่ๆ แหน่เด้อค่ะ สับสีตอนใหญ่ๆ แหน่ มีเครื่องใน มีตับค่ะ มีไต มีน่องไก่ มีเอิกไก่ มีครบทุกส่วนเลยค่ะ ซดน้ำแกงนัวๆ หอมห่วยๆ ค่ะ กินกับแจ่วปลาร้านัวๆ ของเฮาจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ